สวัสดีครับ สมาชิกอินดีมทุกๆท่าน ครอบครัวอินดีมทุกๆคนฮะ ในช่วงปีใหม่แบบนี้ผมก็ขออวยพรนะฮะ ให้พวกเราทุกๆคนฮะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะฮะ ขอให้มีใจที่มุ่งมั่นฮะ ในการที่เราจะค้นหาความสำเร็จให้กับตัวเอง แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางสู่เป้าหมาย และขอให้เป้าหมายของทุกคนฮะ บางคนอาจจะไม่ชัด บางคนอาจจะชัดแล้ว ขอให้คนที่ไม่ชัดมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ชัดอยู่แล้ว ขอให้มีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นฮะ สำคัญที่สุดแล้วพอเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันแล้วเนี่ย ขอพวกเราเดินทางสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันนะครับ และสำคัญที่สุดเลยนะฮะ ขอให้ทุกจังหวะของปีนี้นะฮะ เป็นจังหวะทอง เป็นจังหวะที่ดี เป็นสิ่งที่โฟลว์มากๆสำหรับทุกคนนะฮะ ขอให้เรื่องที่ผ่านพ้นมาในปีที่แล้วนะฮะ สิ่งใดที่ดีอยู่แล้ว ขอให้ดีขึ้นกว่าเดิม สิ่งใดที่ยังไม่ดีกลับกลายเป็นดีนะฮะ พวกเราเองอินดีมก็ขอให้พวกเราทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกันนะฮะ พวกผมเองและทีมงานนะฮะ ก็ตั้งใจจะทำแพลตฟอร์มอันนี้นะฮะ ให้เป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถที่จะปลดหนี้ได้ สามารถที่จะค้นหาความหมายและโอกาสต่างๆให้กับชีวิตนะฮะ และผมก็ขออวยพรให้ครอบครัวอินดีมทุกๆคนนะฮะ ประสบความสำเร็จในแบบที่ทุกคนอยากจะเป็นครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวอินดีมครอบครัวอินดีมของเราทุกคนนะคะ ปีนี้ สองพันยี่สิบ ก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่แล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่มี plan อะไรหรือว่าตั้ง goal อะไรไว้นะคะ ก็ขอให้สำเร็จนะคะ ในปีที่กำลังจะมาถึงนะคะ ส่วนใครที่ยังมีอะไรที่ยังทำค้างคาอยู่นะคะ ก็ขอให้สานต่อจนสำเร็จเหมือนกันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ปีหน้าเนี่ยอินดีมของเรามีอะไรดีๆมาฝากอีกแน่นอนรอติดตามกันเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ครบรอบ วาระสิ้นปีอีกครั้งนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ พี่น้องอินดีมทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ตลอดทั้งปีหน้าเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอินดีมปีหน้าเรามีอะไรดีๆแน่นอนนะครับ ลุยไปด้วยกันนะครับทุกคนขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอินดีมทุกท่านครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือว่าเป็นปีที่ประเทศไทยเกิดเหตุโรคระบาดร้ายแรงโควิด สิบเก้า ก็เป็นผล หนักมากต่อเศรษฐกิจเศรษฐกิจโดยรวมครับ แต่ว่าก็ชาวอินดีมทุกคนก็สามารถฝ่าฟันให้อินดีมผ่านปีอันเลวร้ายนี้มาได้นะครับ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สอง ห้าหกสี่ กับโควิดที่อาจจะกลับมาอีกระลอก ก็ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวอินดีทุกท่านก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เหมือนครั้งที่แล้ว เราอาจจะทำได้ดีกว่าเดิม ฉะนั้นในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ ยังเป็นหนี้อยู่สามารถปลดหนี้ได้ในปีนี้ หรือคนที่ปลดหนี้ได้แล้วมีเงินเหลือก็มีเงินเพิ่มพูนงอกเงยยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขสันต์วันปีใหม่ทุกๆคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวครอบครัวอินดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็น ถือโอกาสว่าเป็นวันปีใหม่นะครับ เข้าสู่ปีใหม่เนี่ยผมก็อยากจะขออนุญาตนะครับ มาอวยพรพี่ๆทุกท่านนะครับ ให้ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ตอนนี้เนี่ยในช่วงปีนี้หรือปีปีต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีในช่วงของ วิกฤตตัว โควิด สิบเก้า อยู่นะฮะหรือว่าวิกฤตต่างๆที่จะตามมานะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยดูแลสุขภาพ แล้วก็ลุยอินดีมไปกับพวกเราเต็มที่นะฮะส่วนพวกผมทั้งห้าคนเนี่ยก็ สัญญานะครับว่าจะทำทุกๆอย่างนะครับ สนับสนุนพี่ๆทุกๆทางให้ทุกๆคนเนี่ยที่ตั้งใจทำงานอย่างจริงจังนะฮะประสบความสำเร็จมีรายได้อย่างมั่นคง แล้วก็ยืนยาวนะครับ ปีที่ผ่านมานะฮะเป็นปีที่เราเจอวิกฤตอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าคนที่ตั้งใจทำงานนะครับสามารถที่จะเอาตัวรอด แล้วก็มีรายได้ที่ดีดูแลครอบครัวได้ดีขึ้นกว่าปีก่อนๆนี้อีก ถึงแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในธุรกิจนี้เนี่ยเราเป็นเป็นเป็นข้อดีมากๆเลยที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมเครือข่ายนะฮะปีนี้เป็นปีที่อุตสาหกรรมเครือข่ายเจริญเติบโตที่สำคัญครับในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีบริษัทที่ดีแล้วก็ไม่ดีเยอะแยะมากมาย เราก็พิสูจน์ตัวเองขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งครับว่าบริษัทอินดีมเป็นบริษัทที่สามารถที่จะพาสมาชิกเนี่ยไปรอดถึงฝั่ง แล้วก็มีความมั่นคงกับชีวิตที่มากขึ้นนะครับอยากจะขอให้พี่ๆครับลุยกับพวกเราไปให้เต็มที่ฮะในปี หกสี่ นี้จะเป็นปีที่หลายๆคนเนี่ยจับต้องเดือนละหนึ่งล้านบาทได้แน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ